สวัสดีแม่เอาบอมโปรนจะเรียกสู่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวกัมพูชีแห่ง โมสดาปรมกเนีย วันนี้ ได้ข่าวว่าทางประเทศไทย เขาไปประชุมกันหรือ สมัชชา ความมั่นคงแห่งชาติได้เนี่ย หรือข่าวสมัชชาความมั่นคงแห่งชาติ ก็ไปประชุมกันก็มีนายก อุ๊งอิ๊งเพชรบ้านแพงมีอา ภูมิปัญญาจำ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแล้วก็พงแม่ทัพนายกองที่ไปประชุมกันว่าเขาจะเอายังไงกับสถานการณ์ ไทยกัมพูชา จะมีทิศทางยังไงนะ ประชุมกันตอนสายๆนะ เมื่อกี้ประชุมเสร็จแล้ว ประชุมรู้เฉย กีโมแถลงข่าว เขาพากันออกมาแถลงข่าว เออ นายกองค์นี้ก็ถ้าเองก็ต้องเจรจารักษาสันติวิธี นะ ไม่ อรบเคลียไม่อยากใช้กำลังไม่อยากให้เกิดสงคราม สงครามมันดีตรงไหนเออมันก็ทำให้สูญเสียทั้งสองฝ่ายเนาะ ผมก็สูญเสียไปหลายคนแล้วนะมีทาง ชนต้นกล้วยตาย ทำระเบิดใส่ตัวเองตายก็มีนี่นี่คือความเสียสละของกัมพูชานะ เออ สงคราม มันไม่มีใครเชียร์ให้เกิดดอก ฮะคุณอุงอิง แต่ว่าพวกเรานี้ฐานกัมพูชานี้ ก็อยากได้ดินแดนนะปราสาท แต่มันสมแต่มันตู้ปราสาทกำเมือนปราสาทตาควายอยู่นะ จากช่องบกสามเหลี่ยมมรกตนี่เกิดของแองโมปีเดิม โอ้แต่ปีสมัยหน้าสมัยหน้าเลยตั้งแต่สมัยฮุนเซนไปถ่ายรูปกับเมียจำได้ไหมมันเป็นของเราไอ้เราก็จะเอา เออ นายภูมิปัญญาต่ำก็ออกมาแถลงเหมือนกันเลยสองคนนี้มันพูดเหมือนกันละ เออเพราะว่าไอ้ภูมิปัญญาต่ำมันเป็นลูกน้องของพ่อนายกนะ เป็นลูกน้องไอ้ทักษิณนะ เออ มันเหมือน เป็นจแกเลยนะเป็น เป็นขี้ข้ารับใช้ เออ นายกใหญ่อย่างนะนายกพูดยังไง นายภูมิปัญญาต่ำนี่ก็ใหญ่จ่อ เรียมเมียนความคิดเมียนสมองเลย ไม่เคยมีสมองน้องไอ้มอนี่ ไอ้เขาก็มาแถลงกันเนาะประชาชนคนไทยก็เข้าไปด่า ไม่สะใจ เข้าไปคอมเมนต์ด่าโอ้ยจีจีนู่จีนู่ว่าสเตกันเจนู เออ สมน้ำหน้านะเออสมน้ำหน้าผมนางสมน้ำหน้าผมอ่านคอมเมนต์ดูผมก็หัวเราะหัวเราะจนฟันหักเลยเออนี่นี่ฟันหักสองสามซี่เลยนะหัวเราะมากนะ หัวเราะรัฐบาลไทย หัวเราะไอ้ รัฐมนตรีกลาโหม เออ แล้วเมื่อสักครู่นี้นะ อาทางอาที่เขาประชุมกันเสร็จนะ เขาก็โทรมาหาผม โทรบอกว่าท่านพลเอกเตเสียอาเตเสียฮา ฮะ ให้ท่านถอยกำลังออกจากช่องบกได้ไหม ที่ลุกล้ำเข้ามาสองร้อยเมตร ฮะ โทรมาเลยฮะโทรให้ท่าน กัมพูชานี่ถอยออกได้ไหม จะได้รักษาหน้าเขาไว้นิดนึง ผมก็บอกว่าผมไม่ถอย ผมจะถอยทำไม ในเมื่อมันเป็นแผ่นดินของผม ผมจะถอยทำไมแล้ว ฮะพวกท่านถอยไปดิถอยไปตกภูเขาเลย นี่ ผมใช้ความเด็ดเดี่ยวนะ ทางกัมพูชาเขาไม่ยอมอ่อนคอให้คุณหรอกคุณจะโทรมากี่สายกี่สาย ผมก็จะตอบคำเดียวว่าผมไม่ถอย ผมไม่ถอยแม้ก้าวเดียว เย้เธอหมดโทโทโมโร โทโมโรเองโทโมโรเองโทรมาหาผม บอกให้ผมพาทหารถอยออกหน่อย มันจะได้ รัฐบาลไทยจะได้ไม่เสียหน้า ทหารกัมพูชาไม่มีถอยมีแต่บุกเข้าไปบุกเข้าไป บุกเข้าไป และ เมื่อวานก่อนที่มันไปอุบลนะมันบอกว่าไอ้ตรง รอบๆไอ้คู่เลขนี้ พวกผมนี่วางระเบิดไปหมดแล้วนะ เออวางระเบิดทุกที่ มันบอกว่า ไม่มีไม่มีวางระเบิดเป็นภาพเก่าค่ะ ภาพเก่า โอ้มาภาพเก่าไอ้มาเดิม เออมึงก็ลองมาเดินที มึงไม่เชื่อว่าพวกกูวางนะ มึงลงมาเดินเลย กูรับรองว่าใส่ไปทางหนึ่งพุ่งไปทางหนึ่ง หัวไปทางหนึ่ง กลับไปทางหนึ่ง เออรู้จักฤทธิ์ทานกัมพูชาน้อยไปนะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยหรือใครก็ตามที่โทรมาหาผม ผมก็โทรไปหาฮุนเซนเนาะ ว่าไทยเขาขอให้เราถอย ฮุนเซนถามว่า บอกว่ามึงจะถอย ห้าห้องอะไรมาเราก็อยู่ตรงนั้นดิ พวกมันไม่กล้ากล่าวหรอกพวกมันกระจอกกระจอกแค่เหมือนเพลงไอ้ร็อกคงคุยนะ ท่านฮุนเซนเขาชอบฟังเพลงร็อกคงคุยอะ กระจอกแท้ อีกระจอกแท้ กระจอกแท้ยี ซีมกระจอกแท้ นี่คงค่อยเขาร้องไว้เป็นความจริงนะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะมาให้ผมถอยนี้ ไม่มีทาง พวกผมก็จะยื้ออย่างนี้แหละครับ ยื้อกวนทันไปเรื่อย ให้พวกท่านปวดสมองเลยเล่น เจ้านายผมผมเซ็นก็ไปตีกอล์ฟนี่ไปตีกอล์ฟมีไหมกอล์ฟประเทศไทยอ่ะ ฮะ มีกอล์ฟให้ตีเหมือนเจ้านายผมไหมจะให้ผมตีเก่งนะ เออผมเซ็นก็ตีกอล์ฟเก่งนะ โฮนอินวันตลอดเลย นี่เฮ้ยไม่เอาบองปนขังขแม่ ไอ้เด้งแล้วผมฝีมขลายเอง พ่อแม่พี่น้องชาวเขมรนะบอกไว้ใจมั่นใจได้ พวกไทยกลัวเรามาก โดยเฉพาะผมพลเอกเซ เตียเซห้านี่หรือว่าระดับนี้ คุม เฮ้ยชนะชนะอย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นอ้อยเวียความเนี่ยตัว ความเนี่ยอ้อยรุย ให้มันพูดกันในเสร็จเลย แล้วมันก็โทรมาคอยเราถอย เราก็ไม่ถอย นะ เป็นยังไงล่ะรู้จักคำเขมรน้อยไป ยี่ห้องเรามา จำเรียบสู่ไม่เอาบอมโปรนกันปฏิซีม แม่ทัพภาคที่สอง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย และก็ท่านแม่ทัพภาคที่สอง ผมยอมแล้วผมสู้ไม่ได้แล้วผมก็ยอมแพ้ อะไร ทำพวกผมรุนแรงแท้เอาเอสหกมาบิน ทิ้งระเบิดอะตูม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 แล้วทำไมไม่สงสารพวกผมบ้าง กองทัพกัมพูชา พวกเขมรเราเนี่ยไม่มีเครื่องบิน แต่พวกท่านมีเยอะแยะเลยเมื่อวานนะ มาถึงก็ตูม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  ไอ้นี่ก็มาตูมตูมตูม ไม่พูดไม่จากันเลย ยิงปืนใหญ่มาทั้งวันเลยแล้วก็ยิงแม่นด้วยนะ ปืนใหญ่เขมรไม่มี มีแต่ไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเมื่อหกสิบปีที่แล้วมันจะไปยิงถูกอะไร ต้องขอโทษที่ยิงไปถูกโรงพยาบาล ของท่าน เพราะทหารของผมมันไม่มีประสบการณ์ มันได้ของเล่นใหม่มันยิงยังไม่เป็นเลย ยิงไปด้วยมันไปไล่สดด้วยนะ เขาก็ส่งไอ้พิกัดไปให้ไอ้เครื่องบินนะ มาทิ้งระเบิดไอ้ตรงไอ้จรวดเรานะพังกระจุยกระจายเลย กูบอกแล้วว่าตอนรบกันนะ อย่าไล่สด มันจะไล่สดไปหาแม่มึงนี่ โอ้ยอมเอ้ยมันบานเต เออไอ้ฮุนเซน มันก็บินหนีไปเกาหลีแล้ว มันปล่อยพวกผมนะ รบตามยถากรรม ชาวบ้านก็อพยพกระจัดกระจายเหมือน แล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับเลยไม่มีอาหารไม่มีน้ำเลย ไอ้ทหารชายแดนก็ ไม่มีอะไรจะกินกินแล้วนะ ยอม ยอมไม่บาทยอมไม่บองก็ไม่ถือบาปพงยมเลย อย่าทำบาปพวกผมเลยทหารกัมพูชาตาดำๆประชาชนกัมพูชาตาดำๆจะตายหมดประเทศแล้ว วันนี้ตั้งแต่เช้าตีห้าเลย ยิงเข้ามาอีกสามร้อยลูก กระจัดกระจายหมดเลยแม่นอะ ทำไมไม่มีมนุษยธรรมเลยนะ เออเออเออ วันนี้ผมก็ไปขอเจรจาโทรศัพท์ไปหาแม่ทัพภาคที่สองว่า ขอเจรจายอมแพ้แล้วสงบศึกเถอะ ก็ไม่คุยกับผมบอกว่าไม่คุยรบกันก่อน พวกมึงยิงโรงพยาบาลกูทำไม โอ้ยผมขอโทษลูกน้องผมมันยิงมั่วมันยิงสเปะสปะไปทั่วเลยนะ เออ ผมขอโทษ ชาวไทยทุกคน ขอโทษแม่ทัพภาคที่สอง ผมยอมแพ้แล้ว ผมไม่มีอะไรจะสู้ท่านหรอก <laughs> ยอมเอ๋ยกราบเอ๋ย